ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถครอบครัวยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศไทย นั่นก็คือ Toyota Veloz สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่มาพร้อมความหรูหราทันสมัยและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนเมือง เราจะพาไปดูรายละเอียดตั้งแต่ภายนอก ภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดเด่นราคาและบทสรุปว่าเหมาะกับใครไปดูกันเลยครับ เริ่มที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Veloz สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นยิ่งขึ้น ไฟหน้าเล็กทรงเรียวพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล แบบใหม่เพิ่มความสปอร์ตและความทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับไฟหน้าอย่างลงตัว เส้นสายด้านข้างคมชัดบ่งบอกความพรีเมียมตัวรถยกสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อยให้ลุคแบบ เอส ยู วี เสริมความแข็งแกร่งด้วยชายล่างสีดำ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และไฟท้ายเลดทรง L เชื่อมต่อด้วยแถบโครเมียมสะท้อนความกว้างและความหรูหราอย่างชัดเจน ต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร Veloz สองพันยี่สิบหก ออกแบบภายในมาเพื่อความสะดวกสบายและรองรับการใช้งานทุกรูปแบบ แผงคอนโซลหน้าแบบลอยตัวตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มมือ มีระบบหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลแสดงข้อมูลอย่างชัดเจน เบาะหนัง สอง โทนจัดวางแบบ สาม แถวรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งพื้นที่แถว สอง และ สาม กว้างขวางเบาะพับได้แบบแบนราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี และแอร์เพดานสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพิ่มความเย็นทั่วถึง ทางด้านสมรรถนะ Toyota Veloz สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหก แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ให้อัตราเร่งนุ่มนวลและต่อเนื่อง เหมาะกับการขับในเมืองและเดินทางไกล มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรช่วงล่างเซ็ตมาสำหรับความนุ่มนวลซับแรงกระแทกจากถนนขรุขระได้ดี ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความเบาและแม่นยำเวลาขับในเมืองหรือเลี้ยวในที่แคบ มาดูที่ระบบความปลอดภัย Toyota Veloz สองพันยี่สิบหก ใส่ใจผู้โดยสารด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ในรุ่นท็อปเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนและไฟสูงอัตโนมัติเสริมด้วยระบบพื้นฐานเช่นถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันกล้องมองหลังและระบบเตือนมุมอับสายตาในบางรุ่นรวมถึงระบบกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ จุดเด่นพิเศษของ Toyota Veloz สองพันยี่สิบหก คือการออกแบบที่ผสานความเป็น เอ็ม พี วี และ เอส ยู วี เข้าด้วยกันอย่างลงตัวให้ภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและแข็งแรงยิ่งขึ้น ความสูงจากพื้นมากขึ้นช่วยให้มองถนนชัดและผ่านเส้นทางขรุขระได้ง่าย ระบบ Infotainment ล้ำสมัยรองรับการอัปเดตผ่าน โอ ที เอ เบาะแถวหลังพับได้หลายรูปแบบทำให้เหมาะทั้งบรรทุกของและพาครอบครัวเดินทางอีกทั้งยังมีไฟตกแต่ง Ambient Light และระบบชาร์จไร้สายในรุ่นสูงสุด เป็นอุปกรณ์พรีเมียมที่หายากในรถระดับเดียวกัน ในส่วนของราคา Toyota Veloz สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรุ่นมาตรฐาน และสูงสุดประมาณ เก้าแสนห้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อป ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Mitsubishi Xpander หรือ Honda บี อาร์ วี สรุป Toyota Veloz สองพันยี่สิบหก คือรถ เอ็ม พี วี ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและฟีเจอร์ล้ำสมัยเหมาะกับคนรุ่นใหม่ครอบครัวหรือผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์ที่ขับง่าย ดูดีและมีบริการหลังการขายจาก Toyota ที่เชื่อถือได้ทั่วประเทศด้วยดีไซน์ที่ลงตัวความยืดหยุ่นภายในและเทคโนโลยีทันสมัยทำให้ Veloz สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในปีนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆในประเทศไทยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ